ฮือฮาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนดูมากกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ โอ้โห งงสิ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ยกระดับวงการฟุตบอลไทย คนดูไม่โกหกแน่นอนครับ เพราะว่าอัตราการเข้าชมฟุตบอลในสนามบอลไทยเนี่ยมากกว่าทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตัวเลขยืนยันนะครับจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการอย่าง Transfer Market ขณะที่ล่าสุดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเห็นแบบนี้จัดหนักจัดเต็มเสริมตัวท็อปเกรดโคตร A อย่างโหดเป้าหมายลุยเอเชียคราวนี้มันแน่ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ข่าวแรกครับมาดูกันที่แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้แล้วบ้าบอลจริงๆนะครับจากสื่อของอาเซียนได้มีการวิเคราะห์ออกมานะครับแล้วก็มีตัวเลขออกมา confirm ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับว่าลีกบ้านเราคือลีกอันดับหนึ่งที่แฟนฟุตบอลเนี่ยเข้าชมมากที่สุดในอาเซียน เดี๋ยวค่อยๆไล่เลียงไปนะครับไม่ใช่เยอะที่สุดในอาเซียนนะครับเยอะกว่าที่อื่นด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตัวเลขออกมาเป็นที่ 18,363 คนต่อเกม นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งบางเกมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันทะลุไปมากกว่านี้อีกนะครับบางคู่บางแมตช์ในบอลไทยเนี่ยล่าสุดเลยนะครับเนี่ยครับตัวเลขยืนยันมาแล้ว แล้วก็อันดับ 2 เป็นทางด้านของจาการ์ตานะครับทางอินโดนีเซีย 15,414 คนนะครับต่อเกม แล้วก็ตามมาด้วยทีมจากอินโดนีเซียอีก 2 ทีมเปอร์ซิบบันดุงนะครับซูราบายาแล้วก็ถัดมาเป็นยะโฮดารุนทซิมสนามใหญ่นะแต่สู้บุรีรัมย์ไม่ได้ครับยะโฮเนี่ยแค่ 14,000 นะครับ 14,000 แล้วก็ตามมาด้วยเวียดนามนะครับนำดินหมื่นกว่าคน แล้วก็ทีมจากไทยติดอีก 2 ทีม คือ top 10 เนี่ยไทยติดถึง 3 ทีมนะสุดยอดมากๆเลยนะครับ BG ประทุมครับ 8,199 คนค่าเฉลี่ยเอาจริงๆ ถ้า BG ประทุมฟอร์มดีกว่านี้ แล้วทำผลงานได้คงเส้นคงวากว่านี้ตัวผู้เล่นน่ะมีอยู่แล้ว แต่ทำยังไงก็ได้ให้ฟอร์มมันดีขึ้นกว่านี้ผมว่าคนดูเกินหมื่นนะครับซึ่งถ้าคนดูเกินหมื่นนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างความ popular อะไรมันก็ตามมาหมดนะครับและโอ้โหเหนียวแน่นมากนครราชสีมาหรือว่าโคราชอันนี้มันเขาบ้าบอลกันจริงๆผมเคยไปดูที่โคราชทีนึงโอ้โหคนแตกคือคนโคราชชอบดูบอลนะนครราชสีมาในคนดูบอลเยอะนะครับ 7,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เป็นอันดับ 9 กับอันดับ 10 ก็เป็นอินโดกับเวียดนามที่ติดมานะครับซึ่งต้องบอกว่านี่คือ 10 อันดับสูงสุดผู้ชมเข้าไปในสนามนะยอมรับเลยนะครับว่าอย่างโหดอย่างโหดนะครับสำหรับบอลไทยอ่ะแล้วถ้ามาดูว่าทีมในลีกบ้านเราเนี่ยทีมไหน ดีที่สุดนะครับ 1-5 แล้วกันนะอันดับ 1 ก็เป็นบุรีรัมย์เมื่อกี้บอกไปแล้วอันดับ 2 คือ BG นะครับและอันดับ 3 คือโคราชนครราชสีมานะครับและอันดับ 4 คือเมืองทองโอ้ยถ้าเมืองทองเนี่ยเล่นให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะแล้วทีมยกระดับมาเหมือนเมื่อก่อนผมว่าคนดูมันทะลักอยู่แล้วอะเมืองทองตอนนี้หล่นไปอยู่ 4,500 นะครับ 4,400 อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนท่าเรือเนี่ย 4,400 เหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขหลัก 10 ที่มันคาดเคลื่อนมากน้อยกว่านะครับรองลงมาก็เป็นราชบุรีนะครับอ่ะอันนี้ก็คือของบอลไทยแต่อย่างที่ผมบอกไปครับมันไม่ใช่แค่มากกว่าแค่ในอาเซียนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคนดูมากกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้าเอาตามตัวเลขที่ยืนยันจากเป็นทางการของเว็บไซต์เก็บสถิติของโลกเราเนี่ยในวงการฟุตบอลอย่าง Transfer Market เนี่ยนะครับบุรีรัมย์ 18,363 คนมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดที่มีตัวที่ Man U จะซื้อมาเนี่ยนะครับอยู่หลายคนเหมือนกันเป็นพันอยู่นะเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดคนดูเฉลี่ยแค่ 17,185 คนคุณคิดดูดิบุรีรัมย์ชนะทีมพรีเมียร์ลีกแล้วไม่ได้ชนะทีมเดียวยังชนะบอร์นมัธอีกบอร์นมัธนี่ทิ้งเป็นทุ่งนะฮะบอร์นมัธเนี่ยหมื่นกว่าคน 11,200 คนนะครับแล้วตัวเลขซัมรายปีเนี่ย 200,000 กว่าคนบุรีรัมย์ยังดันชนะอีก เขาเรียกว่าบุรีรัมย์จะแตะ 300,000 เอานะครับบอร์นมัธแค่ 200,000 นะครับทั้งปีเพราะฉะนั้นแล้วเกรดคนดูที่เข้ามาดูแบบความเยอะเนี่ยบุรีรัมย์ทิ้งฮะ เหลือเชื่อไหมล่ะแล้วผมก็เลยดูซิว่าเฮ้ยมันมีลีกไหนอีกที่ดังๆในยุโรปเอ้าอิตาลีสู้ไม่ได้นะอิตาลีมีถึง5ทีมในลีกที่สู้บุรีรัมย์ไม่ได้ครับคนดูเนี่ย ทีมวาเลนเซียเนี่ยเวเนเซียเนี่ยนะครับที่ JEZ ของอินโดเล่นเนี่ย10,000 เดียวครับ10,000 เดียวนะครับทั้งภาพรวมรายปีแล้วต่อแมตช์น้อยกว่าบุรีรัมย์ทั้งหมดโคโม่ก็น้อยกว่านะครับเอมโปลีก็น้อยกว่า AC มอนซ่าก็น้อยกว่าแม้กระทั่ง กายาลี่น้อยกว่าอีกครับโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับโอ้แล้วถ้าไปเทียบเกรดเนี่ยบุรีรัมย์จะอยู่ในเกรดเดียวกับทางด้านของปาม่านะในเกาโชเซเรียนะครับแล้วก็ถ้ายกระดับหน่อยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าแบบสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเท่ากับคริสตัลพาเลสนะคริสตัลพาเลสนะครับแต่ว่าเอาจริงก็อยู่ระดับเดียวกับเบรนท์ฟอร์ด 17,000 18,000 เนี่ยแหละคือถือว่าคนดูค่อนข้างที่จะเยอะแล้วพอมาสรุปภาพรวมเรากลายเป็นว่าลีกเราเติบโตส่วนลีกอื่นไม่เติบโตในฐานะแฟนบอลเข้าชมเนี่ยจากอาเซียนเขาวิเคราะห์มาเวียดนามลบมา 11% นะครับลีกอินโดลบมา 5% ส่วนไทยบวกขึ้นมาเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่บวกมา 2.7% นั่นหมายความว่าเฮ้ยบอลไทยก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กับชาติใดในโลกเหมือนกันนะครับโอ้โหวันนี้มาชี้กันให้เห็นเลยจากตัวเลขสถิติต่างๆนะครับอ่ะว่ากันไปมาต่อกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าจะไปสอยสตอยโควิดแบ็คขวาลูกครึ่งเซอร์เบียครับแต่ว่าเลือกเล่นให้มอนเตเนโกนะล่าสุดเจ้าตัววัย 32 ปีเล่นให้ LASK Linz เนี่ยนะครับคือทีมยอดทีมอยู่เหมือนกันนะครับคาดว่าน่าจะมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะว่าบุรีรัมย์เขาจะชอบมัดรวมแล้วเปิดตัวทีเดียวอะครับซึ่งมันก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนเริ่มซีซั่นเนี่ยคงจะได้รู้กันแบบชัดเจนว่ามีใครบ้างอะแต่ว่าเอาคนนี้ก่อนดีกว่านะครับก็อยู่ในออสเตรียนะ LASK เนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยลงสนามนะครับถ้าในฤดูกาลปัจจุบันที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยลงไป26นัดแอสซิสต์ไป3นะครับโดนใบเหลืองไป6ใบใบแดงแค่1ใบเท่านั้นนะครับเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะติดทีมชาติเซอร์เบียมาเยอะมากนะครับคือเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็คนี่เล่นแค่3เกมนะอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเอามายืนเผื่อไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทีมที่ผ่านๆมาที่เคยค้าแข้งด้วยเนี่ยก็มีทั้งเรสตาเบลเกตนะ แล้วก็มี 1860 มิวนิกในเยอรมันนะครับมีราปิดเวียนนาคือก็เล่นทีม top ๆมาเยอะนะครับแต่ว่าอายุอานามก็32แล้วไงอาจจะใช้งานได้อีกปี2ปีนะครับแล้วก็เป็นตัวเกรด A นะในลีกออสเตรียผมว่าน่าสนใจยูโรปาลีกก็เล่นมาแล้วคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เล่นมาแล้วนะครับก็ไม่ได้มีคำถามอะไรสำหรับนักเตะในเกรดระดับนี้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรามาปิดท้ายนะครับในรายการฟุตบอลที่จะส่งเด็กไทยไปฝึกญี่ปุ่นนะครับแล้วเนี่ยพ่อตุ๊กเนี่ยฝึกเองติวเองอยู่กับเด็กๆเองเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของ GLO Cup 2025 ล่ะครับร่วมกับมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยครับคืออันนี้คือแจ่มมากๆเลยคือพ่อตุ๊กเนี่ยลงไปสอนลงไปเทรนเองลงไปบอกแนะนำน้องๆว่าเฮ้ยยิงยังไงแบบนี้ยิงแรงๆใครก็ยิงได้คุณต้องเน้นทิศทางเขาดูวิธีการยิงเรายิงให้เข้าประตูเราไม่ได้ยิงเอากล้ามเนี่ยพ่อตุ๊กเขาก็สอนบอกนะครับซึ่งถือว่าน้องๆหนูๆนี่โชคดีมากๆเลยนะครับที่แบบพ่อตุ๊กสามารถที่จะลงไปบอกแนะนำแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องเอาไปฝึกเอาไปซ้อมอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับคุณต้องดูแลรักษาสภาพร่างกายของตัวเองวินัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่ว่ารายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่จะเปิดโอกาสให้กับคุณเนี่ยแหละนะครับให้กับน้องๆเนี่ยแหละถ้าเล่นดีจริงดูเนี่ยเห็นปะพ่อตุ๊กนี่60กว่าแล้วนะครับ64แล้วยังลงไปสอนเด็กยังลงไปดูคัดเลือกด้วยตัวเองแบบนี้รับประกันได้เลยนะครับว่า ของแท้แน่นอนสำหรับคนที่ได้ไปนะครับเดี๋ยวลองฟังพ่อตุ๊กสักหน่อยครับ
กระแสต้องบอกว่ากระแสการจัดการแข่งขันของ GLO ครับถือว่าดีมากเพราะว่าหลายต่อหลายคนบอกว่าโอ้โหอยากให้ถ่ายทอดสดอยากให้มานี้เหลือเกินครับอยากให้พูดถึงตรงนี้นึงครับ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับที่กระแสฟุตบอล GLO ครับและ GLO Star นั้นได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะครับจากแฟนฟุตบอลชาวไทยในส่วนสองส่วนด้วยกันนะต่อไปนี่จะไปทั่วทุกภูมิภาคนะฮะตอนนี้ที่โคราชแล้วก็ที่ชลบุรีนั้นต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองโรงเรียนอะคาเดมี่ต่างๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นกระแสที่ดีมากก็จะมีการถ่ายทอดนะครับการถ่ายทอดนั้นก็จะมีในรอบ 24 ทีมสุดท้ายนะครับในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ของเกมการแข่งขันนั้นๆนะครับเราจะมีการคัดเลือกรอบแรกนั้น 48 ทีม วันอังคารพุธพฤหัสวันศุกร์จะเป็น GLO Star พอเสาร์อาทิตย์จะเป็นรอบ 24 ทีมสุดท้ายครับ
ครับผมสุดท้ายท้ายสุดครับพี่ตุ๊กอยากให้พี่ตุ๊กฝากถึง GLO Star ไอ้ GLO ครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆฟุตบอลชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ปกครองบุตรหลานของท่านนะฮะมาพัฒนาวงการฟุตบอลร่วมกับ GLO นะครับและร่วมกับมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยนะที่เราจะมีวิธีการในการพัฒนาฟุตบอลอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะฟุตบอล 8 คน GLO ครับเป็นฟุตบอลสมัยใหม่เน้นให้เด็กเล่นฟุตบอล on the ground บอลกับพื้นนะฮะใช้ลักษณะของการเคลื่อนที่เร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็มีวิธีการเทคนิคในการเล่นค่อนข้างสูงนะฮะแล้วบุตรหลานของท่านจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและถ้าเป็นโอกาสของบุตรหลานของท่านเรา GLO นั้นให้โอกาสนะครับถ้าบุตรหลานของท่านมีความสามารถนะฮะสามารถที่จะผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของคณะกรรมการของมูลนิธิและของ GLO ที่จะสามารถจะ บุตรหลานของท่านเนี่ยสามารถผ่านเกณฑ์ไปได้เนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลาถึง 6 เดือนกับทีมคริสปาฟูโอกะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราต้องการผลักดันต้องการต่อยอดต้องการพัฒนาให้น้องๆนั้นมีพัฒนาการสู่ฟุตบอลอาชีพนะฮะจาก GLO ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ตุ๊กครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ